อ่าเช้าแสนสดใส อ่านี่มันจะหกโมงแล้วนี่หว่าเอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาต่อใน DREDGE Part สองกันนะครับเริ่มเอาจะไปตกปลามี quest ได้ทำเฉยเลยอ่าฉันก็มีหนึ่งคำขอสุดท้ายแล้วเหรอนะสำหรับนายเอออย่างที่นายเห็นเลยว่ามันมีว่าปลารอบๆนี้มันสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นปลาแปลกๆได้แล้วนายแล้วนายคิดยังไงกับคนที่ได้กินปลาพวกนั้นสดๆล่ะปลาที่มันไปกลายร่างก็คงไม่เป็นอะไรนะมั้งครับอ่าพวกเขาน่าจะเริ่มป่วยเออพวกเขาก็จะเริ่มบ้ากันอ่าผมว่าน่าจะไม่เป็นอะไร อ๋อใช่บางทีฉันอยากที่จะแน่ใจเอาปลาที่กลายพันธุ์มาให้ฉันคือทั้งหมดที่นายต้องทำแล้วก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับของเราสองคน ต้องต้องต้องเก็บเป็นความลับด้วยนะฮะโอ้โหคิมิโนโตะกับ ลุงขายปลาก็มาเอาวะอ่าอันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าที่เราผ่าท้องมานะครับทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บไว้ในเรือก่อนเลยเฮ้ยหรือว่าเอาไปด้วยดีวะเผื่อมี quest ไงเขาจำได้ป่าวว่าที่เขาให้ลงทางใต้ครับทุกคนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับทุกคนสิ่งที่พวกเราต้องทำนั่นก็คือเราต้องหาตังค์ก่อนนะครับขออนุญาตเลยนะฮะ <gasps> แล้วก็ได้อะไรแปลกๆมาอีกแล้วครับคือได้ปลาคอสแปลกๆมาเฉยเลยคอสที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่เหรอจับจ้องภายนอกดวงตาไม่กระพริบ อ่าดวงตาที่มีขนาดใหญ่นั้น ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเห็นอะไร อย่างนั้นเหรอครับ อืม ไหนๆก็ได้มาแล้วเอาไปส่ง quest เลยละกัน อ๋อเจอปลากลายพันธุ์แปลกๆพวกนั้นไหมใช่ผมเจอ จะบอยประหลาดแบบไหนก็ได้ฉันคิดว่าพวกมันน่าจะอยู่ในความลึกเดียวกัน โอ้อย่างนั้นเหรอครับก็เอาไปเลย คนขายปลาได้หยิบปลาประหลาดไปจากคุณเขากอดมันเข้าไปใกล้ที่อกแล้วก็กอดรัดตัวเอง ด้วยร่างกายบางๆของเขา อุ้ยหกสิบเจ็ดเลย ใช่ นายทำได้ดีมากเลยเอาแล้วนี่คือรางวัลนะ เอ้ยไม่ไม่รับมันไปแล้วหือฉันไม่ได้ใช้มันหรอกนะ research ผ่านสองอันเลยนะ ขอบคุณมากเออได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่าเสียงของเสียงผิวปากเบาๆน่ะ คุณฟัง ผมฟังอยู่นะไม่เห็นได้ยินเลยเลย เงียบในความเงียบสงัดนั้นคนขายปลาก็มือเริ่มสั่นสีหน้าของเขาเริ่มดู ปวดร้าว ได้โปรดเอ่อมาขายสิ่งที่นายอยากจะขายเสร็จแล้วก็ออกไปซะฉันมีธุระกับเจ้าสิ่งมีชีวิตนี่เอาเลยรีบไปเลย ครับ เขาโกรธและปวดใจเพราะว่าเราอยู่กับเขาอย่างเงี้ยคนขายปลาปิดประตูเสียงดังไล่หลังคุณคุณได้ยินเสียงเศษเหล็กสไลด์ไปมาด้วยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ฮุกอะเอามาฮุกปลาอะไรอย่างงี้ป่ะ หมอนี่มันไม่น่าไว้ใจเอาซะเลยนะพูดตามตรงโอเคเรามาอัปเกรดกันดีกว่านะครับสิ่งที่เราอัปเกรดได้ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะเราน่าจะอัพได้แค่เบ็ดนะครับตอนนี้ก็อัพไปเลยเรียบร้อยใช้ทั้งหมดสองอันเบ็ดยืดหยุ่นที่จะตกที่อ่าวกับน้ำตื้นได้สุดยอดตังพอแล้วนี่หว่าเดี๋ยวซื้อเลยเนี่ยอันนี้มันเอาไว้ตก oceanic ได้เลยนะ โอ้โหอันนี้ตก oceanic ได้ครับทุกคนเราจะผมคิดว่าเราน่าจะเอามาใส่อันนี้นะเออเรา เราขายไอ้อันนี้ดีกว่า แล้วก็ซื้อเบ็ดอันนี้ดีไหมใส่สามได้พอดีเลยครับเรือเราโอ้โหสุดยอดต้องใช้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ยต้องใช้สี่ร้อยกับสี่ร้อยหกสิบก็รวมเป็นเท่าไหร่ครับเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบนะ โอ้โหแปดร้อยเจ็ดสิบได้เลยเดี๋ยวผมมาแป๊บนะ ได้มาอีกแล้วโอ้โหตัวละหกสิบร้านขายปลามีอ่าถังอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย เอาเงี้ยขายปลาไม่ได้ดิอดขายปลาเลย ผมก็เลยต้อง save เลยเนี่ยโอ้วันพรุ่งนี้ก็ได้ครับนอนดีกว่า ถ้านายอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อีกสักหน่อยแล้วก็ลอง เอ่อดูที่หนังสือเล่มนี้สิ อุ้ย ให้หนังสือ Engine ที่ถูกต้องใช้งานอ่าเครื่องจักรอย่างถูกต้องเงี้ยเอาว่าทุกคนเราสามารถซื้อได้แล้วนะครับทุกคนก็ติดตั้งลงไป งั้นเราก็มาอ่านเอกสารที่ผมเก็บได้ part ที่แล้วแต่ยังไม่ได้อ่านกันนะครับก็คือเป็นอ่าจากวันที่ยี่สิบนะฮะสิงหาก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พวกเราเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเมื่อวานนี้แถวแถวอ่าข้างหลังเกาะ Greater Morrow นะครับเหมือนหินพวกนี้จะปรากฏออกมานะครับจากที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็มาติดอยู่ที่หน้าเรือนะครับมันไม่ได้เจาะทะลุถึงตัวถังแต่ว่ามันก็ซัดพวกเรานะครับกระเด็นไปรอบๆแล้วก็ของบางชิ้นเนี่ยมันตกเรือลงไปที่น้ำนะครับ พวกเราไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลแต่พวกเราเชื่อว่าบทความที่สำคัญนี้ น่าจะได้รับการพิจารณา เขาได้ตรวจสอบโน้ตบางส่วนที่ ได้ทำได้ทำการเปลี่ยนชื่อจากกระดาษแผ่นที่แล้วนะครับผมเขาก็หวาดระแวงว่าเขาจะดำเนินขั้นตอนผิดนะครับฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาจะเชื่อเรื่องโชคลางปีศาจขนาดนี้ โอ้ก็คือเรือชนแล้วก็ผู้ชายนะครับที่เป็นสามีนะที่ผมเดาน่าจะอ่าเขาเรียกว่า น่าจะ เอากระดาษมาดูนะเพื่อเช็คว่าเรือของตัวเองเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อผิดพลาดหรือเปล่าทำไมถึงประสบอุบัติเหตุในวันรุ่งขึ้นเราได้หนังสือมาสามเล่มแล้วนะตอนนี้ อ๋อผมเข้าใจระบบหนังสือแล้วครับก็คือเราอะต้องมาเลือกหนังสือเอาไว้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็แค่ไปเล่นครับให้เวลาผ่านไปตัวเราก็จะอ่านหนังสือเองผมโอ้โหตกใจเลยนึกว่าแบบจะมีเอกสารให้อ่านเพิ่มอีกสามเล่มโอเคงั้นเราก็สามารถไป quest ต่อไปได้แล้วนะครับ quest ต่อไปคือเราต้องไปหาบุคคลปริศนาที่ปรากฏตัวขึ้นใน part ที่แล้วนะครับเขาบอกว่าให้ไปตรงกลางและเลี้ยวไปทางใต้เลยนะครับนั่นก็คือเดี๋ยวก่อนนะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย จะเช้าแหละใช่ไหมเออจะเช้าจะเช้าหน้าทางใต้นั่นเลยครับตกลงเราต้องไปที่เกาะแบ็กเมลเทนนะ ก่อนหน้านั้นก็ขอแวะสักหน่อยไหนๆก็ตกได้แล้วขอสักทีเถอะ มาเลยโอ้ใหญ่แน่นอนนะเนี่ย ผมบอกเลยว่าได้บลอนวอลเลอร์โอ้เดี๋ยวช่องมันอะไรวะเนี่ยช่อง <laughs> ช่องมันตึงมากเลยทุกคนแบบช่องมันหวือหวาวะได้ปลาตัวใหญ่มาตัวด้วยว้าวสุดยอดทะเลแห่งนี้ช่างน่าพิศวงยิ่งนักอันนี้ปลาอะไรเอ่ยอันแน่ดูจากทรงแล้วอันนี้โอ้โหปลาอันนี้แน่เลยปลามาการีนไม่ใช่เขาปลาเลยนะลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อลืมชื่อปลาอะไรวะแมคคาเรลเออมาการีนเลยวะแม่งงงเลยกูแฮ่แหมถึงแล้วเหมอเรามาเทียบท่ากันแล้วสวัสดีครับคุณนะผมมาหาถึงที่ โอ้ต้องการที่อยากจะคุยด้วยนั่นไงเราไปที่ลูเนตแมนชั่นนะครับก็คือแมนชั่นพังเสื่อมสลายตรงนี้มีเวิร์กช็อปด้วยผมซนเวิร์กช็อปก่อนได้ไหมเวิร์กช็อปนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้งานมาหลายทศวรรษละ เป็นสิบปีเลยล่ะล็อกโถ่เว้ยผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูแล้วก็มองการปรากฏตัวขึ้นของคุณ ในมือของเขาถือหนังสือที่ถูกเย็บเล่มกระดาษด้วยเอ่อ silver อ่านายมาแล้วดีให้ฉันได้แนะนำตัวเองก่อน ฉันคือนักสะสมในหลายอย่างนะก็พวกงานศิลปะของเก่าสมบัติแล้วก็ความจริงและอยากรู้อยากเห็นในขอบเขตที่อยากปรารถนานะและนายก็มีบางอย่างสำหรับฉันคุณให้ผ้าเช็ดหน้ากับ นักสะสม เขาหยิบมันขึ้น แล้วก็ ฉายไฟใส่ แล้วก็เรียนรู้มัน ลายนี่มันเอ่อไม่ผิดเลยแม้เวลาจะผ่านไปแล้วก็ตามเจ้าผ้าเช็ดหน้านี้มาจากเรือเก่าๆที่ฉันได้ทำการสำรวจอยู่ นั่นมันก็หลายปีมาละ เรือนะมันขนของที่สำคัญยิ่งเท่าที่นายจะจินตนาการได้ และการเอามันมานั้นก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย นั่นคือสิ่งที่นายนำมันมา ข้อเสนอของฉันก็คือฉันจะตกแต่งเรือของนายด้วยอุปกรณ์ซึ่งนั่นมันจะช่วยทำให้นายได้ขุดคุยซากเรือแล้วก็ความลับอันดำมืดมิด ช่วยฉันหาโบราณวัตถุที่สูญหายไปและฉันจะตอบแทนนายด้วยสิ่งที่เหนือจินตนาการทั้งปวงนายไม่จำเป็นที่จะ ต้องเลิกตกปลาฉันจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงไปกับเรือของนายนิดหน่อยนะคิดว่าไงล่ะเอาดิ ชอบอยู่ละอะไรแปลกๆเนี่ยอ๋อเป็นการตัดสินใจที่ดีมากฉันจะไปเตรียมอุปกรณ์ให้เดี๋ยวนี้เลย โบราณวัตถุที่พวกเรากำลังหาอยู่นั่นก็คือ แหวนสร้อยคอนาฬิกากลองเพลงแล้วก็กุญแจ ฉันจะแนะนำให้นายนะไปถามกับคนที่อยู่รอบๆเมือง เกี่ยวกับผู้เรือแตกแล้วก็เหตุการณ์แปลกๆ บางทีมันอาจจะคุ้มค่ากับการสำรวจก็ได้ กลับมาเมื่อนายมีอะไรสักอย่างหนึ่งสุดยอดเหมือนเปิดเนื้อเรื่องจริงเลยอันนี้ไปทุกคนเรากลับได้แล้ว เราต้องไปถามหารอบๆเมืองนะครับแอนอยากไปตกปลาตัวใหญ่จังเลย ทุกคนเราไปตกปลาตัวใหญ่กันเถอะผมเห็นแสงมันเรืองรองอยู่เว้ยทุกคนแบบมันมีมันมีมันมีแบบจุดตกปลาที่แบบว่าแม่งมีควันลุงๆด้วยนั่นน่ะ ผมไม่รู้มันคืออะไร อยากรู้มากเลย เดินไปดูดีกว่า เฮ้ยโอ้โหแต่มันไม่ขึ้นแล้วว่ะโอ้แต่ไหนๆก็อุตส่าห์มาแล้วเนาะเออไหนก็อุตส่าห์มาแล้วก็ตกซะเลย ฉลาม เอาสีเหลืองโอ้โหสุดยอด อันนี้ปลาสีทองเลยบอกเลยว่า เขาจะต้องให้ราคาอย่างงาม กลับมาเร็วหายปลาก่อนเลยอันดับแรก ไหนได้เท่าไหร่ โอ้โหเตี๋ยวตัวละร้อยเลย หนึ่งร้อยโอ้โหตัวนี้ร้อยยี่สิบสุดยอด ทีนี้เราก็ น่าจะใส่ของเพิ่มได้นะอันนี้เราขายไฟเก่าเลย เขาไม่ใช้แล้วเนี่ยเขาโอ้โหใช้ไฟ อันสว่างเลยบอกเลย นี่สว่างขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอด เราใส่เพิ่มเพื่อที่จะ แล่นไวขึ้น คิดว่าไง โอ้โหเครื่องขวานี่ช้ากว่านะ อันนี้อันนี้ไวเลย เครื่องซ้ายเนี่ยห้ามเอาออกด้วย <laughs> ไม่งั้นเรือแล่นไม่ได้ เรามาถามคนรอบๆดีกว่าว่าอ่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรประหลาดๆบ้าง เอาละเริ่มจากคุณยาย คุณยายหลังค่อมที่อยู่บนประภาคารไฟ เอ่อมีสถานที่ไปซากเรืออยู่แถวนี้ไหมครับ ได้ยินเรื่องแบบประหลาดๆเกิดขึ้นบ้างไหม ใครอยู่ที่ Blackstone Island หรอครับ อ่าผมจริงๆ quest อยู่อันแรกนะ แต่อยากถามอันที่สามก่อน <laughs> อ๋อฉันเห็นอะไรมากมายเลยข้างบนนี้ให้รู้อะไรไหม ฉันเห็นเรือ ที่หายไปกลับมาด้วย และฉันก็เลือกที่จะมองไปทางอื่น ฉันเห็นแสงกระพริบฟลิบฟลิบอยู่ที่กระจกของเรือนั่น อะไรที่นายกำลังวางแผนอยู่ฉันขอบอกไว้เลยนะว่านายหวังว่านายจะรู้นะว่านายกำลังจะทำอะไร ถามว่ามีซากเรือเลยไหมกัน คุณยายทำตาแบบสงสัย มันมีอยู่ที่ด้านหลังเรือแบ็กมอลโลนะครับ เฮ้ย เอกสารวันที่ยี่สิบเอ็ดหรอทำไมมีซากเรือ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ คือเขาเขียนเอาไว้ว่า อ่า มันมีซากเรืออยู่ที่ทางหลังเขาของเกรเตอร์มอลโลนะครับ คือมันถูกซัด มันถูกคลื่นซัดมาจากทะเลนะครับ น่าจะมาเกยตื้นนะผมว่า บางคืนนะครับ เราจะสามารถเห็นแสงประหลาดนะครับ ซึ่งปรากฏขึ้นมานะฮะจากความมืดเลย จากน้ำมืดๆนะครับ แล้วก็มีแสงแบบขึ้นมาเนี่ย ก็แบบว่า คุณยายเนี่ยจินตนาการไม่ได้เลยว่าข้างล่างนั้นมีอะไรอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดนายเนี่ยกำลังมองหาอะไรอยู่นะครับผมก็ ดีที่สุดก็คือมุ่งหน้าต่อไป โอเค เราได้รู้แล้วว่ามีซากเรืออยู่ข้างหลังนะ โอเค สุดยอดเฮ้ยถามดูดีกว่าว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่าฉันได้เห็นอะไรแปลกๆนะครับผมเอ้ยเมาส์หล่นเคเมาส์หล่นนี่แปลกจริงฉันได้เห็นอะไรแปลกๆนะครับผมบนประภาคารนี้นะบางทีก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะเชื่อสายตาตัวเองเลยคุณยายเอ่อถือตะเกียงขึ้นเพื่อให้แสงจากตะเกียงส่องหน้าคุณ นายนะได้ยืนอยู่หน้าฉันจริงๆหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่กลลวงของเจ้าหมอกนั่นเวียวว่าไอ้หมอกคือไม่อาจเชื่อสายตาตัวเองได้แล้วก็แบบว่าคือหมอกนี่มันหลอกคนได้ด้วยวะถามจริงหมอกนี่มัน meta มันลึกขนาดเลยเฮ้ย builder เหรอไม่เคยเห็นเลยคนเนี้ยคุณปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าหญิงสาวที่นั่งอยู่ที่ท่าเรือนะครับมองออกไปที่ทะเลแล้วเธอก็หันมามองที่คุณ มันสงบสุขดีจังเลยนะครับมันก็ยังดีกว่าเจ้าเมืองบ้าๆนี่ฉันคิดว่าฉันอยากจะไปที่ไหนไปไกลๆสักพักหนึ่งนะ หรือบางทีอาจจะไม่กลับมา การถอยหลังกลับเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่ผิดพลาดนะนายว่านายคิดว่าอย่างนั้นไหมอ่ะ ฉันคิดว่าเราควรที่จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าเสมอ ฉันว่าที่นี่มันก็ไม่ได้แย่นะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะไปนะที่จริงอ่า ฉันกลับไปไม่ได้เฮ้ย ฉันว่าที่นี่ก็ไม่ได้แย่เพื่อที่จะขุดคุย เธอจ้องไปที่ทะเลอีกครั้งแล้วก็อยู่ในความคิดของตัวเอง ถ้าเกิดคุณหาพวกวัสดุมาให้ฉันได้คุณอาจจะช่วยให้ฉันออกไปได้ ฉันหมายถึงออกไปจริงๆอ่ะ มีเกาะแห่งหนึ่งที่ฉันเคยได้ยินชื่อชื่อ Steel Point นะครับผมก็ไปทางทิศเหนือ ไม้สองอันแล้วก็ scrap สองอันนะครับนั่นเป็นทั้งหมดที่ฉันต้องการฉันสามารถที่จะเริ่มชีวิตใหม่ที่นั่นและนายก็จะถูกต้อนรับเหมือนกันเอามันไปกองเอาไว้ที่ Steel Point นะ ถ้าถ้าเกิดนายทำทุกอย่างเสร็จแล้วใช้จ่ายค่าตอบแทนให้กับนาย โอ้ก็คือให้เราเอาของไปส่งที่อ่าเมืองทางทิศเหนือที่ชื่อว่า Steel Point เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ quest ของเรามีแค่อย่างเดียวนั่นก็คือเราจะต้องอ่าไปที่หลังเกาะนะครับวิโอ้โหเรือเร็วเกือบเท่าตัวตอนแรกเรือช้ามากเลยเว้ยทุกคนอันนี้คือเร็วเลยอะเร็วแบบเร็วยังเห็นได้ชัดเนี่ยเราไปข้างหลังได้เรา เรามาเจอกันเลยดีกว่ามาเจออะไรคือมาเจอวะ <laughs> เนี่ยคือคือพวกเราเนี่ยมาหาเรือกันนะครับแต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผม สังเกตเฮ้ยนี่ไงซากเรือจริงด้วย โอ้โหหยิบเลยเรามีเครนแล้วไหมเริ่มกู้ซากทำไงวะ เดี๋ยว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 กด F เพื่อชาร์จเลนนะครับแล้วก็ avoid grab คืออะไรวะ อ๋อต้องหลบโอเค หลบ grab หลบ grab ต้องหลบไอ้ดำๆนะฮะเฮ้ยได้แหละ คีย์หรอได้กุญแจมาว้าวทุกคนสุดยอดมาที่นี่ก็เรียกได้ว่าหุ้ย ตกฉลามดีกว่ามานี่เลยฉลามตัวละร้อย ตกมาอย่างคุ้มผมบอกเลยผมอะไรเกมจัดกระเป๋านี่มันจัดกระเป๋าจริงๆวางไงดีวะเนี่ยให้ไม่เต็มสุดยอด ต้องทิ้งสองตัวแต่ไม่เป็นไรครับคุ้มมาก ตัวละสามสิบหรือจะเอ้า เดี๋ยวอ่านเสร็จแล้ว ต้องเปลี่ยนหนังสือครับอ่าอ่านนี้ต่อเลยตอนแรกอ่ะผมคิดว่าคำว่าเออก็ตอนที่อยู่กลางทะเลก็ลองอ่านมันไปแล้วกันผมนึกว่าไอ้อ่านในที่นี้คือเราเนี่ยจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วก็อ่านเองซึ่งไม่ใช่เลยเราไม่จำเป็นต้องอ่านเองแต่ว่าอ๋อนี่ซากเรือเอาซากซากจริงอยู่นี่ครับทุกคน <laughs> เหมือนเหมือนผมจะเกยเหมือนผมจะเลยไปนะเออนี่นี่นี่อันนี้ซากเรือจริงเลย สิ่งที่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือมีแค่อ่าซากเก่าๆคุณยื่นหน้าไปใกล้ขึ้นเฮ้ย มีแหวนครับแล้วก็มีโซ่มี chain link มี lumber ด้วยโอ้โห สุดยอดของช่องเดียวดีงามสุดๆอันนี้ทิ้งเลยไม่เอาละปลาเนี่ยเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้อันนี้แจ๋วกว่าเยอะ <laughs> เอานี้ดีกว่าปลานี่ทิ้งไปไม่เอาแล้วได้เอาไปอัปเกรดได้นะครับคือเรายังไม่ได้แบบว่า ไปนี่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 เห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่าทำไมมันถึงมี แสงแวววาวอะไรแปลกๆด้วยวะแบบมีไอเนี่ยเหมือนที่คุณป้าที่อยู่บนนั้นบอกว่ามันมีแสงแวววาวแปลกๆเว้ย ผุดขึ้นเฮ้ย อะไรวะเนี่ยพลังงานสีเขียวที่ไม่รู้มาจากไหนนะครับแผ่ไปทั่ว เกล็ดของเจ้าปลาตัวนี้นะครับมันพวยพุ่งอยู่เป็นชั่วโมงเลยจากหลังจากที่ดึงขึ้นมาจากน้ำก็คือก็ยังแบบอยู่ได้อีกเป็นชั่วโมงนะครับ What ต้องมาจัดกระเป๋าตัวเองครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า จะเอามันไว้ที่ไหนโอ้ก็ยังไม่พออยู่ดีวะทุกคนยังไงก็ต้องทิ้งไม้ไป โอ้เสียดายมากเลยแต่อย่างน้อยเราก็ได้ไม้อันหนึ่งนะ ผมชอบเกมนี้นะเขาพันธนาอะไรเยอะดีอะแบบเขียนคำได้อ่านอะไรอย่างนี้ผมชอบมากเลย เอาว่ะตอนนี้เรามา อ่า เรามีปลาฉลามนะครับที่ตัวตัวละเก้าสิบเจ็ดคิดว่าไงอ่ะสุดยอดไปเลยปะล่ะอันนี้ตัวอะไรโอ้โหนี่ตัวละเก้าสิบเก้าก็ขายเลยละกันอันนี้เป็นจีเวลนะครับเราเอาไปขายกับเมืองฝั่งตรงข้ามได้นะผมคิดว่าเราจะเอาไปขายแล้วก็เอากุญแจเนี่ยไปให้กับอ่าคนท่าทางแปลกๆเป็นคอลเลกชันนะครับ <coughs> อันนี้อันนี้คอน่าจะฝืดครับ <laughs> เมื่อกี้ขับก็ยังไปอยู่นะ เรามาดูในส่วนของการอัปเกรดนะครับมันจะมีเบ็ดอันนึงก็คืออ่าต้านร้อนนะครับก็คือเบ็ดตัวนี้นะฮะจะตกที่อ่า volcano ได้นะครับหรือภูเขาไฟนั่นเองนะครับกับอีกอันนึงก็คือเป็นอ่าเบ็ดพันกันยุ่งนะครับป้องกันการพันยุ่งอะไรวะเนี่ย ซึ่งสามารถไปตกในที่อ่าเป็นพวกป่าชายเลนได้นะครับผมสุดยอดเอาไหนดีวะผมอยากตกร้อนหรือว่าตกป่าชายเลน เออเอาไงดีวะเก็บไว้ก่อนละกันเก็บอะไรเฮ้ยคือเนี่ยจริงๆอ่ะผมเล่นมาหนึ่งชั่วโมงนะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งชั่วโมงที่เหมือนไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน <laughs> เพราะว่าผมมัวแต่ฟาร์มตกปลาฟาร์มตกปลาไปเรื่อยเฮ้ยนั่นมีแสงแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีแสง ตกเข้ามานั้นได้ก็ what ปลาแมคคาเรลก้อนก็มาว่ะอะไรวะเนี่ยก้อนเนื้อบิดเบี้ยวที่เกี่ยวพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถไปมาถูกดึงเข้าไปอยู่ใต้เรือ โอ้โหไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนแล้ว What มันน่าขนลุกอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แบบไม่เห็นตัวปลาแล้วแบบว่ามันเอียงอีเดสกาวอะครับ ลองเครื่องประดับมาขายดีกว่า มาลองเทรดกันเลย ไหนดูซิแหวนนี้ได้ ยี่สิบห้า บาทเองโหน้อยจัด อันนี้เท่าไหร่ เจ็ด บาท ขายไปให้หมดครับทุกคน เอากุญแจมาส่งครับ คุณเข้าไปในบ้านของนักสะสม เขายืนอยู่ที่ด้านหลังห้อง แล้วก็ยังคงถือหนังสือเล่มนั้นอยู่ เขาดูท่าทีใจร้อน ได้อะไรมาไหม ได้อะไรมา โชว์ เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ คุณยื่นกุญแจให้กับเขา โลหะเย็นส่องประกายประหลาด ในขณะที่เขากำลังถือมัน รูปร่างของกุญแจ ฟันของกุญแจ แล้วก็ตัวหัวกุญแจนั้น ตอนนี้เหมือนจะดูเปลี่ยนไป ดูเหมือนจะเล็กลงเล็กน้อย มันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยงั้นเหรอ อันนี้คือทั้งหมดแล้วเหรอ แล้วล็อกอะนักสะสมเริ่มดูปั่นป่วน ดูเหมือนว่าชิ้นส่วนที่เรากำลังตามหาน่าจะอยู่ไกลออกไปอีกนะ เอ่อ ไกลกว่าที่ฉันคิดแหละ อืม ฉันสงสัยจังเลยว่า ในกรณีนี้ให้ฉันได้ช่วยเหลือการเดินทางของนายนะ เขาเปิดหน้ากระดาษต่อไป แล้วก็พึมพำอะไรบางอย่างอยู่ในลมหายใจของเขา ไม่ใช่มีแสงไฟ ขึ้นมาในมุมมองของคุณ และคุณก็มึนงงชั่วขณะเอาล่ะตอนนี้ไปได้แล้วก็ยังมีโบราณวัตถุที่เราต้องค้นหากัน เฮ้ย มันไล่มนบัฟความเร็วให้เราครับ เมื่อกี้เขาเหมือนเราจะได้ ability haste มา ความเร็วว่ะสัญชาตญาณของฉันบอกฉันว่ากระแสน้ำอาจจะพัดพา ของบางอย่างนะไปที่ตะวันออกเฉียงใต้ ตรงไปที่เกลคริฟ นั่นคือสิ่งที่นายควรทำ ฉันทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่แล้ว ก็นั่นคือที่ที่นายจะไปหามได้นะ มีอย่างอื่นอีกไหม สิ่งที่คุณอ่านมาจากหนังสือน่ะ มันทำอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ หนังสือที่ฉันถืออยู่นะมันเป็นพลังอย่างส่วนลึกนะ ฉันก็แค่แบ่งพลังงานส่วนนั้นให้กับนายไป แล้วต้องการที่จะรู้อะไรอีกหรือเปล่าล่ะ เฮส คำกล่าวของเฮสนั้นจะรวดเร็วและโหดร้าย พวกเขาจะส่งความเร็วที่น่าเหลือเชื่อให้กับเรือของนาย แต่จงระวังยังไงก็ตาม มันจะทำความเสียหายให้กับ เครื่องยนต์ของคุณ มีพลังอย่างอื่นอะไรที่อยากจะรู้อีกไหม ไม่มีครับ เพราะว่าตอนนี้มีอยู่พลังเดียว อยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ก็ค่อนข้างนาน ฉันนะเคยเป็นชาวประมงเหมือนกับพ่อของฉันมาก่อน แต่สักช่วงประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับสองทศวรรษของสองทศวรรษนี้ได้ประมาณ ยี่สิบ ปีอ่าฉันก็ได้มาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็อ่าโฟกัสไปที่เรื่องอื่นแทน ฉันเจอเกาะนี้ ฉันพบว่าเกาะนี้มีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง พวกหินบาซอลต์นะครับผมที่เรียงตัวลงไปสู่อ่า ห้วงน้ำลึก ก็คือเหมือนจะมีฐานนะครับ ก็หินดำๆพวกนี้เป็นหินบาซอลที่เจาะลึกลงไปนะฮะเป็นเหมือนเสาเข็มนะฮะเท่าที่ผมเข้าใจ คุณพอจะรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของพวก relic ใคร อ่ารู้ด้วยเหรอ ใครอะครับ เขามองมาที่คุณ แล้วก็ในไม่ช้า เขาก็ได้ทำอะไรบางอย่าง เหมือนอ่าแสดงความเสียใจเพื่อนเก่า มีอะไรอีกไหม อ่า ฉันควรที่จะไปหา relic ที่ไหน สัญชาตญาณบอกฉันว่า โอเคคำเดิมเลยครับ ก็คือต้องไปหาที่เกลคลิปเนาะไม่มีอะไรแล้วครับ ต้องไปแล้ว เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนะ คลังรวมกันแสดงว่า เอ้า นี้เราก็เก็บที่ไหนก็ได้ดิ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเก็บปลาพวกเนี้ย เอาไว้ใช่ไหม เออ แล้วเราก็ออกขากลับเราก็ออกไปตกปลา ใช่ไหม Haste จะช่วยเพิ่มความเร็วให้กับเรือนะครับ แต่ก็อ่ามันจะเพิ่มอาการ panic แล้วก็ทำให้เครื่องร้อน อ๋อ อ่า เราสวิตช์ได้ในการกด E นะครับ Haste ลองกดดูดิ อุ้ย อ๋อ เครื่องร้อนคือด้านซ้ายนะ แล้วก็อ่าช่วยเพิ่มอาการ panic ก็คือถ้าน่าจะไปตอนคืนนะครับ เท่าที่ผมเดา แต่ก็คือตอนนี้เราก็ไปได้ไวเลย ไม่เสียงหรอวะ ดีปะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โคตรน่ากลัว ขออนุญาตเทียบท่านะครับ ผู้ดูแลประภาการโผล่ตัวมาจากป่าอันมืดมิดขนาบข้างของเมือง เธอเดินตรงไปที่ท่าเรือด้วยท่าทีที่มองดูอย่างฉงน โอ้ เธอนั่นเอง อ่าแล้วคุณยายหมายถึงใครอย่างนั้นหรอฮะ เครื่องยนต์ของนาย เสียงมันเหมือนกับ อืม ขอโทษนะ ฉันเหมือนเคยได้ยินมัน ฉันเลยฉันเข้าใจผิดว่ามันเป็นเครื่องยนต์จากเพื่อนเก่าของฉัน เธอหันหลังกลับแล้วก็เดินกลับไปที่ หอประภาคาร อ๋อ เดี๋ยวนะ คือผมไม่แน่ใจว่าไอ ไอเรือเก่าเนี่ยมันเป็นเรือของนายกเทศมนตรีนะ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของด้วย แต่เราก็ซื้อมันมาต่อนะครับ แล้วก็มีอ่าเราใช้ Haste นะฮะ ตรงนี้จะเป็นสองกรณีนะ ซึ่งผมมองว่าเราน่าจะเป็นเพราะว่าเราใช้ Haste มากกว่า เสียงมันก็เลยแปลกๆไปเว้ย ว่าต้องใช่แน่ๆเลยว่ะ เพราะว่าตอนเราใช้มันมีอีเวนต์เหมือนแบบ เสียงมันคำรามร้องอะเนอะโอเค เราเอานี้มาใส่กันดีกว่าว่าเราจะใส่อะไรนะครับเนี่ยผมว่าเราเอามาใส่แบบ วางๆนะครับ เรา stack up ไว้ก่อนเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัพที่เดียวไงเออเราค่อยมายงมาย้ายอะไรมันก็โอเคใช่ไหมล่ะอ๋อเราขายจาก storage ได้นี่หว่า ไม่ต้องมาใส่นี่ได้ โอ้โห ผมก็เพิ่งรู้ โอเคครับ เราขายปลาทั้งหมดไปเลย โอเคครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ part สองนะครับ ก็ part นี้ผมว่าเราไปไม่ได้ค่อยได้ไกลที่ไหน แต่ว่าเป็นเหมือนการเตรียมตัวไปสู่อนาคตนะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาจัดเรื่องกันยาวๆเลย ผมจะอ่าอ่านทุกๆบทสนทนาเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็เอกสารที่ผมอ่ะค้นเจอนะครับในนี้นะเท่าที่เป็นไปได้เลย แต่ตอนนี้ก็คือก็ไม่มีอะไรแล้วที่เราอ่านได้นะครับผมงั้นก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาตึงๆกันเลยแล้วกันนะเออถือว่า part นี้เป็น part ฟาร์มแล้วก็เดินเรื่องนิดหน่อยพอกรุบกริบแล้วกัน ไม่น่าเกิน ยี่สิบนาทีมั้งถ้าเอาไปตัด แต่ผมเล่นมาเป็นชั่วโมงนะผมฟาร์มเยอะจัดขอบคุณทุกคนที่มาดูมากครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนละรู้ไหมครับว่าลากับม้าอะไรมาก่อน intro มาก่อน